สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะที่มีใจรักในการตกปลาทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วครับกับช่องคนชอบตกปลา channel นะ วันนี้ก็มาหมายเดิมนะที่เดิมนะแต่มาสายครับวันนี้ ตอนนี้มาถึงหมายพอดีทำอะไรเสร็จเรียบร้อยนะ2:30พอดีเลย ก็จะตกเหมือนเดิมนะระยะ 2.7 ไม่ตาย2ตะขอ มีเวลาถึง5:30นะวันนี้มากินช่วงเย็นๆนะก็เลยออกมาสายหน่อย จะมีตัวไหมจะเป็นยังไงไปติดตามชมกันนะครับ โดนแล้วนะโดนแล้วโดนแล้วปลาอะไรมาแล้วโอ้โห โอเค ปลารับแขกครับนะแต้มแรกเลย แปดแต้มแรกเลยมาละ เดี๋ยวก็โดนครับ ไม่กินก็ลงเหมือนกัน โดนแล้วโดนแล้วปลาอะไรปลาอะไรมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับนะ หนึ่งแต้มฮะ สร้อยนกเขาครับตัวนี้ สวยเลย โดนแล้วนะ เอาเลยเอาเลย มาแล้วมาแล้ว กระมังครับ มาแล้วสวยๆ โดนครับนะโดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว โอ้ย มาแล้วมาแล้วโอ้ยมาเลย ไอ้ผมครับไอ้ผมตัวเล็กฮะ เอาแล้วโดนแล้วครับนะหลายทีแล้วหลายทีไม่โดนโอ้กินอย่างนี้นี่เอง ยัดแค่ เนี่ย มาแล้วครับ หมอตะกลับครับโอ้ย โดนแล้วโดนอะไรโดนอะไร โอ้ย โดนแล้วครับนะหลายทีแล้วแดกไม่โดนปลาอะไรโหผมกะแล้ว นี่ฮะ วัดไม่โดนวัดไม่โดนมาเหมือนเดิมครับ ฝูงกระแหอีกแล้วโจมตี ช่วงเย็น เกาะท้องมาเลย โดนครับนะโดนแล้วครับโอ้ยปลาอะไรปลาอะไรปลาอะไรมาแล้วครับมาแล้วครับวิ่งแล้วนี่ฮะ ต้นหักแล้วนะฮะ จะเลิกแล้วนะฮะอะไรไม่เปลี่ยน มาแล้วมาแล้ว กระมังฮะสวยๆอีกหนึ่งแต้ม โอ้ย ดึงลงไปพันเลยครับนะพันอีกแล้วพันต่ออีกแล้ว ปลาอะไรกินดีวะ โดนครับนะ โอ้โดนแล้วครับ โดนครับโดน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  ตบมาด้วยเลย ไม่หลุดเลยใช้สวยก็ไม่หลุดครับนะ ไม่หลุดครับไม่หลุดครับโอ้โหนึกว่าหลุด เดี๋ยวนะยังใหญ่นะฮะ ตัวนี้ใหญ่นะฮะกระแหใหญ่ฮะ สวยงามครับ เดี๋ยวหมดแล้วครับ5 โมงกว่าๆแล้วฮะเดี๋ยวก็กลับแล้วครับ นะปลาใหญ่ขึ้นน้ำฮะปลาใหญ่โอ้โหดูน้ำนะ ขึ้นอยู่ฝั่งนู้นนะ อ้วมาเลย เย็นๆนะใกล้ๆเย็นๆนะชอบขึ้นนะ วันนี้ก็เลยลองอยู่เย็นดูว่าจะเจอตัวไหมก็ยังไม่เจอนะครับ หมายสุดท้ายครับ จะได้ตัวปิดเกมไหมเอ่ย โดนครับนะส่งทางฮะมีตัวส่งทางจริงโอ้โหสองตัวเลยปลาอะไรปลาอะไร โอ้โห นี่ฮะ ตัวส่งทางด้วยฮะส่งท้ายฮะปิดท้ายด้วยสร้อยนกเขานะครับตัวนี้อย่างสวยเลย สร้อยนกเขาครับปิดท้ายแล้วครับ ดูปลารวมกันครับนะปลารวมนะ2 โมงครึ่งถึง5 โมงครึ่งนะวันนี้ นี่ครับ พอได้อยู่นะ นี่ครับปลารวมครับ ไม่เอานะครับนะ ไปแล้วครับ ปล่อยหมดครับวันนี้ ไปแล้วปล่อยเลยครับ ไปแล้วครับ อันนี้ก็ปล่อยฮะ ไปแล้วครับ ปลากินไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ วันนี้ อากาศเปลี่ยนนะ อากาศเย็น ก็พอได้ตัวอยู่ครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ สวัสดีครับ